ตอนรุ่นเราไม่มี ตั้งแต่เราแต่งงานเนี่ย เราไม่มีอะไรเลย ไปเป็นกรรมกรรับจ้างเขา รับจ้างเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
อยู่ที่พระราม6อ่ะนี่ผมเหนื่อย ผมเข็นปูนน่ะเหนื่อย เหนื่อยก็กลับมาก็มาหา มาที่บ้านเนี่ย มาซื้อวัวได้2ตัว ซื้อวัวนมนะ
ครับ
ซื้อวัวนมเลี้ยง
ถ้าพูดเรื่องนี้ทีไรเงี้ยน้ำตาคลอเลย
ครับ
มันซาบซึ้งนะ มันคิดถึงดีใจไหม ดีใจแทนลูกชายตัวเองไหมที่ไม่ลำบากเหมือนเรา
อาชีพอะไรทั้งหมดนะ มันจะแพ้ปศุสัตว์
แต่นี่นะเฮียแต่อยากให้ทุกพี่น้องทุกคนเห็นนะครับถึงความซาบซึ้งของลูกผู้ชาย นะครับถ้าพูดเรื่องราวเรื่องนี้คนที่ภูมิใจที่สุดคือลูกของเรา ครอบครัวของเรา ที่ผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยเดินก้าวผ่าน จุดนั้นมาได้เพราะความคิดของตัวเองและความตั้งใจของตัวเองและอีกสำคัญนะ ลูกไม่ลำบากเหมือนเรา
Yeah. It gets confusing when you say you love me.
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน แต่เราขอเดินสุดเต็มกำลัง ถ้าใครรักเรื่องวัวชอบเรื่องวัวตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไป ติดตามผมเพิ่มเติมได้ที่วรวุฒิสินแสน หรือแฟนเพจคนรักวัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
นี่รางทำทีเดียว กินยันแก่ กินยันไม่มีสยบเลยนะเฮียนะ
ครับ
ไม่มีสะทกสะท้านกินทีเดียว
วัวก็ชอบกินมากตรงเนี้ย คนมาขอดูเยอะเข้ามาดูตัวอย่าง แต่เราก็ไม่ได้นั่นนะเราก็ทำของเราตามปกติ
แล้ว ครับ
ทำแค่ที่เรามี
ครับ
เราเลี้ยงไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไป เราเห็นเขาใหญ่โตเราอย่าไปทำตามค่อยๆไป เราจะอยู่ได้
อย่าให้เหนือตัวเอง
ครับ
สมมติว่า มีของเก่าอยู่ก็ทำเพิ่มทีมานิด
ครับ ทีละนิด
เอาของเก่าไว้อยู่
ครับ
แล้วพอมีเงินทุนอีกขึ้นมานิ้งก็เอาเงินตรงนั้นแหละ
ก็ค่อยๆทำไป
ไปทำไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่าไปทำทีเดียว อันของเก่ายังใช้อยู่ดูโละทิ้งหมดเลย อันนั้นก็ไม่ดีอีก
ก็ค่อยๆทำไป แต่ผมจะล้อมเหล็กหมดนะ
ครับ
เพราะว่าผมเจอเหล็กเก่า ผมก็ซื้อไว้
อ๋อเหล็กเก่านี่คือมาจากไหนครับเนี่ย
เหล็กมือสองที่ร้านของเก่าเขาขายอะ
อ๋อ
เราก็ค่อยซื้อไว้ แล้วเราก็มาออกต่อเอา
นี่อย่างที่เป็นเสาข้างหลังอยู่เนี่ยเป็นซองฉีดยาเขาเนี่ย
ครับสองฉีดยาเราก็ทำเอาง่ายๆ
นะฮะทุกคนนะเห็นไหม นี่เฮียเขาก็ยังโมดิฟายเป็นนะเนี่ยนะสังเกตนะ นี่จะยกให้ดูนี่เห็นไหมเห็นเสา เห็นซองไหมซองฉีดยาจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมก็ยังเป็นเหล็กเก่าใช่ไหมครับเฮีย
ครับเหล็กเก่า
เหล็กเก่าเหล็กมือสองก็ลักษณะนี้
ครับ
เอามาโมดิฟายเอา ดูสิ
จะเป็นเหล็กสั้นเหล็กยาวแล้วก็มาต่อได้
อ๋อ มาเชื่อมต่อได้ก็ไม่มีผลก็เหล็กแข็งแรงเหมือนกัน
ครับ ครับ
อ๋อนี่
สมัยก่อนเราใช้ไม้ลวก
ครับ
ทำคอก แล้วก็ซื้อไม้ยูคามาทำคอกมันก็เสียหายบ่อยอะ
ครับ
ลงทุนไม่สิ้นไม่สุดนะ
อืม
แต่เราทำอย่างนี้ปั๊บมันก็สบาย
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยลองผิดลองถูกเหมือนกัน
ครับทำมาตลอดอะ
ก็คือไม่ใช่ว่าตรงๆเป๊ะเฮียก็
ครับ
ลองผิดลองถูก
แต่เราต้องค่อยๆทำไป
เฮียครับ ผมขอความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงผมขอแรงบันดาลใจ นิดนึงว่าเฮียทำไมก้าวมาถึงจุดนี้ได้โดยที่ เดินไม่สะดุดเดินที่เดินไม่ยอมถอยเดินที่เดินไม่ท้อ มีจุดอะไรครับเฮียฮะ โดนที่เดินได้มาจนถึงจุดนี้แล้วผมถือว่าเฮียประสบความสำเร็จจุดหนึ่งสำหรับผมเลยนะว่าเอ้ย
เมื่อ
เฮียเขาเดินยังไงนะเขามีจิตใจที่เข้มแข็งและห้าวหาญขนาดนี้ทำไมเขามาถึงจุดนี้ได้เขาทำไมเขาไม่ดูไม่อ่อนแอเลย เฮียมีอะไรเป็นที่ตั้งหรือว่าเฮียมีแรงจูงใจยังไงครับ
ก็ตอนรุ่นเราไม่มี ตั้งแต่เราแต่งงานน่ะ เราไม่มีอะไรเลยไปเป็นกรรมกรรับจ้างเขา รับจ้างเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
ผมอยู่ที่พระราม6อ่ะ นี่ผมเหนื่อยผมเข็นปูนนั่นเหนื่อยเหนื่อยก็กลับมาก็มาหา มาที่บ้านเนี่ยมาซื้อวัวได้2ตัวซื้อวัวนมนะ
ครับ
ซื้อวัวนมเลี้ยง แต่ผมจะเลี้ยงวัวนมมาตลอดนะ
อืม
พ่อตาเขาเลี้ยงวัวนมแล้วผมก็ซื้อเลี้ยงอยู่กับเขาก็ทำมาเนี่ย พอเลี้ยงวัวนมตั้งแต่พ.ศ.
อืม
2123
ครับก็คือ
มาเลิกปี57
มาก็คือเฮียมีแรงบันดาลใจว่าตัวเองเนี่ยเข็นปูน
ครับ
เหนื่อยมา
เหนื่อยเหนื่อยมาก
แล้วมาทำอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้มาอยู่บ้านเรา
คิดอิสระเราครับ
เกิดมีเงินก้อนขึ้นมาเกิดเห็นผลลัพธ์ ก็เลยชอบที่อยากจะมาอยู่บ้านแล้วก็ทำเรื่องราวแบบนี้
ผมจะเลี้ยงวัวนมนะเลี้ยงวัวนมเยอะมากเลย
ถ้าพูดเรื่องนี้ทีไรเฮียน้ำตาคลอเลย
ครับ
มันซาบซึ้งนะ มันคิดถึงแบบว่าถ้าพูดเรื่องนี้ทีไร ดีใจไหม ดีใจแทนลูกชายตัวเองไหมที่ไม่ลำบากเหมือนเรา
ดีใจ ดีใจ ครับ
เฮียคิดว่าเฮียตัดสินใจถูกไหมครับที่ทำ ตัดสินใจวันนั้นอะ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ในวันนี้คนที่มีความสุขที่คือลูกชายเฮียน้องเจนะ
ครับ
นี่คือความภูมิใจที่หลายๆคนอยากจะเห็นนะ อยากจะทำให้ลูกอยากจะทำสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองเฮียมี คำสติเตือนใจให้กับพี่น้องชาววัวของเรายังไงครับเผื่อพี่น้องของชาววัวของเราเนี่ยที่กำลังทำอยู่และสนใจอยู่และกำลังท้อแท้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ยฮะ
ก็อยากให้เขาอดทนไว้ในเรื่องวัวนะอดทน
เฮียมองกล้องผมนิดเฮียมองกล้องผมนิดนึงครับ
อาชีพอะไรทั้งหมดนะ อาชีพอะไรทั้งหมดนะ มันจะแพ้ปศุสัตว์ แพ้เรื่องการเลี้ยงวัวนะ ทุกอาชีพเลยตอนเนี้ยผมบอกได้เลยเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแพ้วัวหมด วัวตั้งราคาขายเองได้ ผมถึงไม่ทิ้งผมถึงไม่เลิกไง ความมานะมาก่อนผมไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมชอบเลี้ยงวัว ได้กับได้ ถ้าวัวไม่สบายหรือวัวตายเนี่ยคือเราขาดทุนแต่ถ้าไม่ตายนี่ยังไงเราก็ได้
ทุกคนพูดเฮียต้องมีความซาบซึ้งถึงจะกันคำพูดนี่ผู้ชายน้ำตานี่ผมอยากจะ ไม่อยากจะนี่นะเฮียแต่อยากให้ทุกพี่น้องทุกคนเห็นนะครับถึงความซาบซึ้งของลูกผู้ชาย นะครับถ้าพูดเรื่องราวเรื่องนี้คนที่ภูมิใจที่สุดคือลูกของเรา ครอบครัวของเรา ที่ผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยเดินก้าวผ่าน จุดนั้นมาได้เพราะความคิดของตัวเองและความตั้งใจของตัวเองและอีกสำคัญนะ ลูกไม่ลำบากเหมือนเรา เนี่ยคือสิ่งที่เฮียก้าวฝ่าฟันมันมา แล้วก็กำลังจะบอกว่าเรื่องของปศุสัตว์ไม่มีวันตาย
ครับ
ราคาอยู่ที่เรา เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ใช่ไหมครับเฮีย
ใช่
ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ ไม่อ่อนต่อเรื่องของกระแสมีความห้าวหาญ หรือว่าไม่สนใจอะไรเลยก็เลี้ยงมันไปอย่างนี้แหละ
ผมก็เลี้ยงไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอยากได้อะไรก็ได้เราเลี้ยงวัวเนี่ย
โทษทีนะครับไอ้ที่ทั้งหมด30 ไร่ของเฮียเนี่ย มีส่วนหนึ่งที่เกิดจากวัวไหม
มีครับแปลงที่ทำร้านอยู่อะ
แปลงอ๋อนี่คือมันไม่ใช่พื้นที่เดียวกันใช่ไหม
ครับ
ค่อยๆ
ไม่ใช่พื้นที่เดียวกันแปลงนี้พ่อตายกให้แฟน
ค่อยๆซื้อ ครับ
ครับ
อ๋อพ่อตายกให้แฟน
แล้วก็ ครับแปลงนู้น
แปลงนู้นซื้
ซื้อพี่แฟน
อที่แฟน
พี่ของพี่แฟน
อ๋อพี่สาวแฟนเฮีย
ครับ
ขายให้
ครับ
ก็เลยได้ที่ที่ติดกันอย่างนี้
ครับแล้วก็มีอยู่นู้นอีก
ฮะ
ซื้อ เฉพาะวัวนะ
เฉพาะวัว
ครับ แล้วก็ซื้อนี่อีกเยอะ แล้วก็ซื้อสมบัติแม่ไว้อีกเยอะ
เฮียตั้งแต่พูดถึงมาเนี่ย เป็นวัวฝูงใช่ไหม
ครับ
หรือเป็นวัวเลือดสูง
วัวเลือดสูงที่
วัวเลือดสูงขึ้นมาแล้ว
ครับ
คือว่าหรือว่าเฮียค่อยๆไต่ๆเปลี่ยน
ค่อยๆไต่เอาค่อยๆไต่เต้าเมื่อก่อนวัวผมจะแบบนี้
ค่อยๆเปลี่ยน ฮะ ลูกกระทบส่วนมาก
ครับจะเป็นลูกกระทบส่วนมาก
ไอ้เขายาวๆ
ครับ
ติดบาซินหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ แต่เรา
เฮียมาพัฒนาเอาหรือว่าขาย
มาพัฒนาเอา
มาค่อยๆบีดเอาเหรอ
ครับ
ต้องมีความใจเย็นจริงๆนะ
ผมชอบเลี้ยงชอบวัวหูนะ
เฮียชอบโมโห
ครับ ชอบวัวหูแล้วก็ชอบวัวแบบนี้
ครับ
แล้วผมก็ค่อยๆพัฒนาเอา
โอ้ย
ทุกวัน
ได้ฟังเฮียแล้วนะครับรู้สึก มีพลังขึ้นมาอีก ก้าวใหญ่ๆเลยครับทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะเพราะว่า การเวลาเนี่ยมันบอกไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันบอกเราไม่ได้นะเฮียนะ
บอกเราไม่ได้
เวลาเท่านั้น
ครับ
เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์
เอง
เรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยงอกงอกแงกแงก ไม่ถือว่าเหนื่อยไหม
ครับไม่เหนื่อยไปเรื่อยๆแต่ผมมีความสุขอยู่กับแบบนี้
ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อยู่บ้านได้กินได้ทำงานแล้วก็ส่วนเรื่องงานเราก็พัฒนาหางานเข้าไปนิดๆหน่อยๆที่ได้อยู่กับเขาได้ด้วย
ครับ ครับ การหางานการค้าให้มันได้กลับเข้ามาเนี่ย
เอาเขาเป็นหลัก
ครับ
และลูกชายเฮียได้ข่าวว่าเป็นนายฮ้อยเลยตอนนี้
ครับค้าวัวอยู่
ค้าวัวที่ไหนครับ
ก็วิ่งวัวตลาดนัด
หมายความว่าแล้ววัวที่พักวัวของเขาล่ะครับ
ก็อยู่นี่เฉพาะที่ขายอยู่นี่
อยู่ที่นี่เหรอฮะ
ครับ
อันนี้คือวัวลูกชาย
ลูกชายขายนี่ของเขาก็มีอยู่เยอะอยู่
อ๋ออยู่ในนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้คือวัวส่วนหนึ่งของลูกชายเฮีย
ขายตลาดนัด
ครับเขาจับวัวยังไงมาขาย
ก็จับตัวผู้แล้วก็แม่ลูก
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองคุยกับน้องเจอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมเห็นวัวอยู่ฝูงโน้นนะครับมันเป็นวัวอะไรครับเฮีย
ครับ ตัวนี้จะเป็นพวกลูกแยกไว้
ลูกแยกมาจากไหน
จากคอกงัวแดง
จากข้อวัวแดงเป็นพ่อตัวที่เป็นพ่อพันธุ์อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
เอาก่อนหน้านี้
ครับก่อนหน้านี้
พ่อพันธุ์ก่อนหน้านี้
ครับ
คือได้ลูกชุดนี้มา
ได้ลูกชุดนี้เราก็แยกไว้
แล้วก็แม่ที่ใหญ่ๆนั่นแหละ
ครับ
หุยไปดูลูกเขาหน่อยดีกว่า
ครับ
ทุกคนว่าเขาจ่ายลูกกันยังไงปะ เนี่ยครับ วัวชุดนี้คือลูกเจ้าตัวฝูงนู้น
ฝูงโน้นไอตัวขาวๆก็จะเป็นขาวๆจังจะเป็นชุดนี้
ทั้งหมดเลยไหม ขาวๆจะเป็นชุดนี้
ขาวๆจะเป็น
ลูกในฟาร์มเราเลย
ลูกในฟาร์มเรา
แต่พ่อวัวชุดนี้เป็นพ่อวัวรุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้ว
ที่นี่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ก็มีทั้งตัวเมียตัวผู้
มีทั้งตัวเมียตัวผู้
ครับ
มันก็ไม่ค่อยอ้วนไม่ค่อยใหญ่นะเฮียนะ
ตัวนี้มันเพิ่งแยกจากแม่มัน
เพิ่งออกนมมา
ครับแยกคาดม
จริงๆในลักษณะของวัวเนี่ยในรุ่นนี้ที่ผมแบบว่าเราจะไปมองข้ามเขา
ครับ
เขายังไม่โตหรอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เห็นอย่างนี้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวอ้วน
ครับ
มันเป็นตามคืออันนี้ผมถามด้วยความรู้จริงที่แบบว่า คือแบบว่า เป็นความรู้จริงๆที่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงวัวเด็กแล้วก็เติบโตไง
ครับ
เพราะว่าเฮียเลี้ยงวัวเยอะแล้วก็เห็นผ่านตามาเยอะตั้งแต่วัวตัวเล็กๆยันเติบโตไปขนาดไหนเงี้ยเราก็เลยถามเป็นความรู้ว่าไอ้ตัวเล็กๆขนาดเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยอย่าไปดูถูกเขาใช่ไหมเฮีย
ครับ
นี่ แม่เขาใหญ่ๆหนาๆชุดนั้นน่ะ
ครับ
เขาไม่เหมือนแม่เขาจะไปไหนทุกคนดูนะผมจะไล่มาให้ดูสักตัวหนึ่งตัวนี้ได้ไหมครับเฮีย
ได้ได้
เอาลงมานี่เห็นไหมไม่ถือว่าอ้วนแต่ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่แล้วทุกคน
ครับ
มันเป็นวัวทรงนี้เห็นไหมนี่มันจะยาวๆนะครับยาวๆแข็งแหลนนี่ดูดิ
เดี๋ยวพออ้วนแล้วจะเหมือนชุดนั้นหมด
พออ้วนเราจะเหมือนพ่อคุณแม่เขาหมดเลย
ครับ ครับ
นี่ เพราะว่าไอ้พ่อวัวชุดที่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะธรรมดาถึงจะเข้าอยู่ฟาร์มเฮียได้ดูนะทุกคนนะมันจะดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ดูขาเล็กนะ นี่แต่มันดูจะสูงใช่ไหมวัวมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเฮีย
สูง ครับ
มันจะเป็นทรงของเขา พอเขาถึงเวลาปุ๊บเขาจะยืดขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้น
จะยืดขึ้นอ้วนครับใหญ่
เองนะครับทุกคนเนี่ยถ้าคุณเจอวัวแบบเนี้ยคุณอย่าไปประมาทเขานะ
คือต้องให้เขากิน
หรือ คุณต้องให้เขากิน นะครับคุณอย่าไปหมาดว่าเอ้ยวัวอย่างนี้มันไม่โตหรอกนะ บางคนในห้อยน่ะเขาไม่รู้หรอกเขาก็แบบกดราคาเฮ้ยวัวตัวนี้ถูกว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยนี่คือพูดจากเฮียนะผมไม่เคยเห็นแบบวัวตั้งแต่เล็กจนโตนะเราพูดตามความเป็นจริงนะครับทุกคนนะ
ครับ
เนี่ยคือเฮียการันตีว่าวัวลูกฟาร์มเรา ก็นี่เห็นไหมก็ไม่ถือว่าใหญ่นะวัวยานมประมาณนี้แหละ
ครับ
ดูได้สูงเมื่อกี้เห็นแม่มาแล้วโอ้โหบลึงชึง นะครับทุกคนครับ
แต่ชุดนี้แม่เขาจะมีเขาไง
ครับ แม่ชุดมีเขา
มันจะเป็นที่เราขายฝูงใหญ่ไปแล้วเราคัดวัวแดงเอาไว้
อ๋อที่อันนี้คือเป็นวัว
พื้นบ้านเราลูกกระทบเรา
ที่ อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าเป็นแม่เขาขายไปชุดที่แล้ว
ชุดที่แล้ว
เก็บลูกคัดลูกไว้บ้างแต่ไปเป็นพ่อของเรานี่แหละ
คัดลูกไว้บ้าง ครับ
เป็นพ่อเลือดร้อยใช่ไหมที่แล้วเนี่ย
พ่อละร้อยพ่อละร้อย
อันนี้คือพ่อเกิดจากพ่อเลือดร้อยนะครับทุกคนนี่
ครับ
คอยดูนะครับทุกคนนะครับถ้าเฮียยังไม่ขายเฮียชุดนี้จะขายไหมครับเนี่ย
ก็ยังก็เลี้ยงให้อ้วนไว้ก่อน
เลี้ยงให้อ้วนไปก่อนเลี้ยงให้อ้วนโตกว่านี้
ครับ ครับขายแต่
ถ้าดูทรงแล้วจะเป็นแม่บล็อกแม่ฟาร์มก็สามารถทำได้
ก็ได้เลย
ได้เลย
ครับ
ไม่สามารถไม่ขายก็ได้
ครับ
เอาละครับทุกคนวันโอกาสหน้าเนี่ยผมจะมาติดตามวัวฝูงนี้ นะครับให้อัปเกรดดูอีกทีนะครับว่าเขาจะใหญ่แล้วก็กินตอนนี้เขาเพิ่งได้กินได้ไงนะ
ครับเพิ่งได้กินเพิ่งได้กิน
เพราะว่า
เพิ่งแยกออกมา
เขาเพิ่งปรากฏเขากินนมเนาะ
ครับ
เนี่ยกินนมแล้วก็เพิ่งมากินอาหารหมอดูดิขาสูงนะครับเริ่มสูงนะครับวัวเล็กๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณ เฮียอัมพร มากๆนะครับที่ให้โอกาสเราได้เข้ามา หาความรู้ไปหา สิ่งที่ประหยัดต้นทุนได้แล้วก็เข้ามาหากำลังใจที่เฮียถ่ายทอดให้มาในวันนี้ผมรู้สึกว่าคนไหนที่ได้ดูคลิปวันนี้นะครับผมเชื่อว่าต้องมีพลังแล้วก็กลับไปคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย มันยังน้อยมาก
ครับ
สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งของเฮียเลย ใช่ไหมครับเฮียเพราะฉะนั้น อย่าไปท้อระหว่างกลางทาง เราต้องลุยมันผ่าให้ได้เห็นเฮียเป็นหลักเนี่ยถือว่าดีที่สุดถือว่าเอาละครับอย่างน้อยไม่ต้องได้เท่าเฮียแล้วครับ
ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่อยๆ
ครับเอาแค่เศ
ครับ
ษส่วนหนึ่งของเฮียก็ถือว่าตัวเองมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ เฮียพรอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน
อ่ะ
วันนี้ ผมแอดคนรักวัววรุษสินแสน วันหลังเราจะมาอัปเดตฟาร์มที่นี่อัมพรฟาร์มถ้าเฮียให้โอกาสเรามาที่นี่เราจะมาอีกนะครับหรือว่าถ้าเฮียมีการอัปเดตเรื่องของอาหารเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นหรือว่าขายเจ้าจะขายมากขึ้นหรือว่าได้ขายวัวที่มันแต่ว่าเรื่องขายวัวเฮียเขายังไม่อยากขายเขาไม่ขายหรอกทุกคนนะครับมาอัปเดตเรื่องอะไรถ้าโทรให้เรามาเราจะมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียพรมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 
เจอกัน EP หน้าทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่พอวัวแล้วกินนมอยู่พวกเนี้ยยังไม่เข้า3 เดือนนะ
ครับ
เขาชอบกินตัวนี้
ขณะ3 เดือนอยู่นี่นะ
ครับ3 เดือนเนี่ยเขาชอบกินมากเลยวัวพวกเนี้ย
ขนาดกินนมอยู่ก็กินอันนี้ไปด้วยกินนมไปด้วย
ครับ ครับ
โอ้โห
ชอบแล้วเขาจะเบาแม่
Life in a world that keeps
เขา
ครับ
ช่วงในระหว่างกินนมอ่ะ
changing. Think that it's progress
เฮียครับแล้วไอเนี่ย
ต้องยานม7 เดือน
ขาย 7 เดือน
ครับ
ตอนเนี้ยที่บอกว่าอยากจะขายภายใน7 เดือนอีกกี่เดือนถึงจะจับได้
รุ่นนี้มันเพิ่งได้แค่เท่าไหร่ยังไม่ลง3 เดือน
ยังไม่ถึง3 เดือนเลยเนี่ย
แต่ตัวนู้นเขามาตกลงเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ตัวที่ตีเบอร์ไว้ตองหนึ่งอะ
ฮะ มองเห็นอยู่นี่อ่ะตองหนึ่งตองหนึ่ง
ครับตัวนั้น 6 เดือน
ตัวนี้6 เดือนนัดจับ6 เดือน
7 เดือนให้จับแล้วงวมเข้าเดือนที่6ตัวนี้
เฮ้ยดูดิทุกคน วัวอะไรเข้าเดือนที่6ทำไมมันสูงอย่างนั้นแล้วนี่เนี่ยซูมดูนี่ทุกคนเนี่ยนะ111นี่นะ ตองหนึ่งนี่นะอยู่ติดเสาเนี่ยนะ เฮีย
See now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase?